สวัสดีรุ่น วันนี้จะพามารู้จักกับแน่ UniCam กับรายการรื้อได้ซ่อมไม่ได้ แต่ ขี่เองซ่อมเองนักเลงพอ กับ ซี เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบรถผมเองเฮงสุพรรณ วันนี้เรามาเช็ควาล์วหน่อยวันนี้เราได้รถคันนี้มาใช่ไหม รถคันนี้เป็นรถที่ผมบอกให้เลยเนี่ยไม่เคยแกะเลยนี่ได้รถสดจัดๆเลยเนี่ยที่ผมขี่อยู่เนี่ย เป็นรถ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี สี่วาล์วมีขนาดลูกสูบหกสิบหกมิลระยะชักจำไม่ได้ บอกเลยว่าจำไม่ได้ตอนนี้เราจะมาทำการเช็ควาล์วหน่อยว่าระยะวาล์วที่มีการใช้งานมาเนี่ย มันสึกเท่าไหร่แล้วก็พามาดู camshaft สอง step ที่เขาเรียกว่า UniCam มันเป็นยังไงมาดู ไอ้เจ้า UniCam เนี่ย นี่คือ camshaft มัน อาจจะต้องจัดวัยรุ่น part R เข้าไปสักตัว ระบบการทำงานของมันก็คือจะมีกระเดื่อง หนึ่งคู่ ในฝั่งไอเสีย สังเกตลักษณะเพลาลูกเบี้ยวจะแตกต่างกันอย่างชัดเจน นะ และส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นเรื่องของ ถ้วยกดชิมวาล์ว เป็นเหมือนหัว dot อะ ซี บี อาร์ ขนาดชิมเท่ากับ ซี บี อาร์ เลยเนี่ยนี่เราทำการเช็คชิมเช็คระยะวาล์วไปแล้ว ด้วยเครื่องมือ แบบเราเนี่ย รถคันนี้มีระยะวาล์วที่หนีจากเดิมไปประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ซึ่งมันเป็นการสึกตามกาลเวลาของหน้าใบวาล์ว เดี๋ยวเราพาไปติดตั้งกันดูว่าติดตั้งแล้วหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย โอเคไป สั้นๆ ลักษณะเฉพาะของน็อตเห็นป่ะ ตัวเนี้ยพอตามพาแล้วให้ไขสิบสองนิวตัน ตรงเนี้ยลักษณะมันจะคล้ายๆกับหนึ่งร้อยสิบ โซนิกนะครับคือน็อตกดเนี่ยมีผลกับความฝืด ของ โครงแคมแล้วกันเนี่ยฉะนั้น ถ้าไข ไม่ฝืดต้องไขตาม part ของผู้ผลิตนั้นกำหนดมาเพราะเขาจะรู้จักค่า material ค่าน็อตเป็นอย่างดี สิบสองนิวตัน เนี่ยพอเราประกอบเสร็จแล้วเราจะมาดูลักษณะกันเห็นปะ ก็คือ ฝั่งไอเสียเนี่ยก็จะเป็นกระเดื่องที่มีอัตราทดมากดที่หลังวาล์วแต่ส่วน แคมฝั่งไอดีเนี่ย ก็จะกดตรงที่ถ้วยเลยเป็นเหมือน ซี บี อาร์ เป็นเหมือน โอ ไอ เป็นเหมือนหัวดอทอ่ะเขาเรียกว่า twin cam แล้วกันอ่าเนี่ย ลักษณะก็จะเป็นสองรูปแบบผสมผสานกันอยู่ในรถแบบนี้ ที่เราเช็คระยะวาล์วไว้ที่ ไอ ดี ศูนย์จุดสองห้า หลายๆคนอาจจะเห็นว่า feeler แต่ลักษณะมี ลักษณะต่างกันบางอันหักนี่บางอันหัวแหลมจริงๆแล้วมันก็คือว่า feeler นั้นๆน่ะ ใช้งานเฉพาะแบบใดอันเนี้ย ต้องมีการตกแต่งนิดนึงเพื่อให้เข้ากับมุมได้ ส่วนไฟเสียก็จะเป็น ศูนย์จุดสามศูนย์ ซึ่งอาจจะดูว่าห่างครับแต่ตามพารถสูตรแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับเพราะฝั่งไอเสียเป็นฝั่ง standard เวลารื้อรถอะตำแหน่ง mark อะ คือเก่งไม่เก่งไม่รู้อะแต่ต้องรู้จากตำแหน่ง mark ก่อนว่า standard ตรงไหนเนี่ยสำหรับน้องๆที่ซื้อ cam ไปแล้วไม่ว่ารุ่นอะไรนะเนี่ยแล้วก็บอกว่าอุ้ยพี่ cam วาล์วชนแต่ถ้าจิโก้ไม่ตั้งวาล์วก็แย่นะ ตัวกดโซ่เนี่ย เวลาเราไขแตะแล้วเนี่ยก่อนจะสรุปเรื่อง mark เนี่ย ต้องให้ครบองค์มันก่อนอันเนี้ยเรายังไม่มีก็ต้องใส่ตั้งก่อนนะครับ ไปทำความสะอาดมา แต่เป็นภายนอกเนี่ยนะ อันนี้ช่วยได้เลยอย่างเงี้ยรถล้างมาแล้วก็ดำก็ด่างเห็นปะไม่เกี่ยงที่ทูแว็กเอาแบบงานเบาๆมั้ง ฉีดได้หมดทั้งคันครับ นี่ นี่คราบ จาระบงจาระบีอะไรเนี่ย ทิ้งไว้แป๊บ นี่นี่นี่อย่าบอกนะนึกว่าแข็งเบอร์ ถ้าคราบภายนอกนี่เนี่ย ระหว่างรอไงระหว่างรอไงขายของแบบ นะ นี่ เป็นไง ฉีดแล้วเช็ด แวบ ครับหนักครับเบาได้หมดนะครับ คือวิธีตั้งโซ่ ตัวปล่อยโซ่ ดูมาร์คสิ มา ส่วนหลายคนอาจจะสงสัยว่า สงสัยว่ารถรถมอเตอร์คอร์สหรือลูกโตหรือรถเดิมๆเนี่ย มันสตาร์ทง่ายได้ไงนี่ครับ มันมีเขาเรียกว่าตัวยกไอเสียช่วยสตาร์ทเพื่อลดกำลังอัดตอนสตาร์ทเนี่ย รถเดิมๆก็ต้องมีแต่ส่วนใหญ่รับรถ modify บ้านเราเราทิ้งหมด ในเวลาเราสตาร์ทปุ๊บก็จะเตะ แล้วรอบเร็วๆเนี่ยมันจะกลับ นี่คือลักษณะของตัวช่วยสตาร์ท แล้วเราค่อยมาย้ำตรงนี้อีกสักทีหนึ่ง บางคนไขตามขั้นตอนแล้วลืมย้ำ หลุดก็แย่เหมือนกันนะ โอเค เนี่ยก็ ก่อนจะประกอบติดเครื่องจริงเนี่ยเราก็ควรจะรี recheck ก่อนว่าสตาร์ทในรอบที่มันไม่สูงมากเนี่ยมันมีอะไรเฉี่ยวชนมา เห็นป่ะเนี่ยการทำงานของมันนี่ก็คือช่วยสตาร์ท คลายกำลังอัดเนี่ยเนี่ย เพื่อลดกำลังอัดเวลาสตาร์ทเนี่ย เนี่ยมันก็จะมาเตะตัวเนี้ยเพื่อคลายกำลังอัดให้เราสตาร์ทง่ายนะครับอยู่ในฝั่งของ ไอเสีย exhaust ไป เดี๋ยวก็รู้ว่าติดหรือเปล่า นี่นี่ก่อนจะไปมาดูระยะยุบของวาล์วของ camshaft เนี่ย รถรถสูตรเนี่ยระยะสปริงมันไม่ได้เหลือแบบหลงเหล่งหรือว่านั่งจนเกินไปนะค่อยๆค่อยๆเห็นป่ะ มันก็จะมีระยะของมันเนี่ย เนี่ย ที่ทางผู้ผลิตกับเซตหลังวาล์วไว้เชกเช่นเดียวกับ วัยรุ่นพัดอาร์นี่แหละที่กำหนดหลังวาล์วไว้ให้แล้วนะเข้าใจกันด้วยนะจิโก้ ไงไงถ้าใครเคยฟังซุ้มเสียง F คันนี้มาก่อนแล้วเนี่ย บอกให้เลยว่าแรงกว่าเดิมแน่นอนฝากถึง เค ที เอ็ม ด้วยนะครับเจอกัน หรือได้ซ่อมได้นะไว้จิก่อ ก็เอาเทคนิคดีๆกับรายละเอียดไปลองปรับใช้ดูเพื่อจะได้อะไรบ้างนะครับขอให้สนุกกับการแต่งรถสวัสดีครับ